สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้นะคะมาเป็นคนส่งส้มนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่วราลักษณ์นะคะ วันนี้เริ่มภารกิจแล้วนะคะ อาจจะส่งมาที่น้องอายเลยนะคะ น้องอายจะเป็นเชือกแรกเลยนะคะที่เราจะเอามาให้นะคะ ส้มก็โอ้ยเยอะเหมือนกันนะคะนี่นะคะ ส่งมอบความรักโอ้โอ้ ส่งมอบความรักเป็นส้มหวานๆนะคะ จากคุณแม่วราลักษณ์นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะที่ให้สร้อยเพชรเป็นสะพานบุญให้แม่นะคะ วันนี้ก็ได้นำมามอบให้นะคะ ช่องช้างนะคะเริ่มจากน้องอายนะคะ วันนี้ ส้มก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ2 ลูกกว่านะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ น้องอาย น้องอายนะคะ น้องอายโอ้กำลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ตัวดำเมี่ยงเลยนะนี่พ่อควานเพลงนะคะกำลังไปเอาน้องอายมาอาบน้ำนะ
ครับผม
แม่มอง แม่มอง
สวัสดีคุณพี่ครับผมสวัสดีครับ
นะคะเขาก็มอบให้ทั้งควานทั้งช้างนะคะ ได้ทานนะคะ น้องอายคงจะอร่อยเนาะนะคะส้มอร่อยอร่อยหวานๆนะคะ
จ้าเสือก่อนจ้า
มาจากแดนไกลเลยตลาดไทยนะคะ ส่งมอบมาให้น้องอายนะคะ
ไอายด้วยก่อน
พ่อควานก็ล้างแล้วก็แกะให้น้องอายด้วยให้พ่อควานทานด้วยนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะน้องอายเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่นะคะจากพ่อควานเพลงนะ น้องอายก็ตัวอ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ
เล่าไปแล้ว
หรือมองบิกละ พ่อควานเพลงก็ล้างนะคะ เดี๋ยวก็จะได้แกะให้น้องอายนะคะ ได้ชิมนิดๆหน่อยๆแล้วพ่อควานก็จะชิมดูด้วยนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ
เด็กมีเด็กมีต่อลงไป
น้องอายนะคะน้องอายนะช่วงนี้ดูนะคะหญ้าที่กินก็จะแรงๆหน่อยนะคะ วันนี้จะได้ทานส้มอร่อยๆจากตลาดไทยนะคะ ขอบคุณความรักความเมตตานะคะ ที่ส่งมอบเข้ามาให้นะคะ ให้น้องอายได้ชิมส้มอร่อยๆนะ เสียงปุ้ยก็จะเป็นแปลกๆนะคะ วันนี้ <laughs> ไข้ทั้งวันเลยนะคะ
จ้าไปทำการเนาะ
พอควานพิธีพิถันมากนะเพื่อลูกสาวนะคะตอนนี้ก็กำลังปอกอยู่นะคะ ชิมดูหน่อยวะพ่อควานเนาะ พ่อควานจะลองชิมดูแทนน้องอายก่อนนะโอ้โห อมเปรี้ยวอมหวาน น้องอายน่าจะชอบ
หวานหวานเปรี้ยวๆครับคุณพี่
น่าจะอร่อยเนาะน้องอายเนาะ
ครับ
แซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ พ่อควานก็จะมือสั่นนิดนึงเด้อส้มก็ลูกเล็กนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกเล็กนะมือสั่นนะ อันนี้เราไปป้อนน้องอายกันพ่อควานเพลงนะ น้องอายอร่อยน่าดูเลยนะคะ น้องอายดูอ้วนขึ้นเยอะนะคะ หน้านี่ดำเมี่ยงเลยนะคะ น้องอายสวยมากนะคะโดนแดดไปแล้วก็ดูแบบ คลึมนะคะ น้องอายขอบคุณค่ะแม่ก่อนแล้ว
สวัสดีคุณพี่กันเร็วอายเร็ว
ขอบคุณค่ะสวยๆแล้วคนเก่งแล้ว
อายจ้า ขอบคุณพี่ก่อนเจอเลยอาปากก่อนอาปาก้
เอ ยได้กินส้มแล้วดูหน้าตาน้องอายนะจะเป็นยังไงเนาะอร่อยมากไหมอมเปรี้ยวอมหวานนะคะลูกหนึ่งก่อนชิมดูก่อนชิมดูก่อน
กินก่อนกินก่อน กินยาก่อน
ยาก็จะกินส้มก็จะเอานะคะ
วับ อร่อย ชอบชอบครับคุณพี่
น้องอายเอ้ยนะคะ
จ้าก่อน
คนท้องก็จะ
เสียงดังด้วย ดูน้ำตาไหลด้วย
นะคะ <laughs> น้ำตาไหลตื้นตันนะคะ ได้กินส้มอร่อยอร่อยจากคุณแม่นะคะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณพี่ก่อนเสือก่อนจ้า
นะคะเดี๋ยวจะให้พ่อควานเพลงอวยพรให้คุณแม่นะคะ
ขอบคุณครับผม ขอให้คุณพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงผมดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
อุ้ยน้องอายก็รู้นะคะ
ก็ขอให้ มี ไปไหนก็ขอให้มีแต่ ขอให้โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปผมก็ขอให้ถูกเลขถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับคุณพี่ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากมายผมเป็นอย่างสูงครับน้องไอหมดแล้วจ้าน้องไอ
ค่ะขอบคุณค่ะดูน้องอายนะ อาจารย์เลยลูกจ้าเลย
น้องไอกินอย่างเดียวเลยจ้าสวยก่อนเดี๋ยว
โอ้ยอร่อยอร่อยนะเดี๋ยวพ่อควานไป พ่อควานเพลงแกะให้กินต่อเด้อนะคะเดี๋ยวจะไปส่งส้มต่อนะคะ พ่อควานก็แกะต่อนะคะเดี๋ยวไปแล้วนะอายเดี๋ยวต้องไปส่งให้เขาอีกขอบคุณค่ะพ่อควานนะคะ
ขอบคุณครับผม
ไปลงแล้ว
นี่ก็ มาส่งที่บ้านอาละน้อยนะคะส้มหวานๆจากคุณแม่วราลักษณ์นะมาจากตลาดไทยนะคะอันนี้พ่อพจน์ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวค่อยให้พ่อพจน์
ลำไปว่าแล้ว แม่ว่าละนา
แกะห้าละชิมนะคะคุณแม่
ครับเป็นแล้ว
อาละน้อยเดี๋ยวจะได้กินส้มนะคะ เดี๋ยวให้พ่อพจน์แกะให้ชิมดูก่อนนะคะดูนะคะบ้านพังหมดแล้วเด้อนะคะดูงัดนะคะ
พังมาแล้วพังมาแล้วเฮ้ยเนี่ย
โอ้ยพ่อพจน์เนาะนะคะอาละมันอาละดื้อจนนี่หลุดหมดแล้วนะคะ
อะไรไม่ขอบคุณครับพ่อลูกครับ
ครับแล้วครับแล้วละแล้ว
ครับรอแล้วครับก่อน
รอแล้ว โอ้โอ้โอ้แรงเขาเยอะนะคะ
ครับก่อนเลย
โอ้โอ้ได้ยินเสียงผู้หญิงไม่ได้นะคะเขาจะเดินมาหาเลยนะ อะละน้อยขอบคุณครับก่อนลูก
ครับก่อนแล้วครับก่อนครับ
เสื้อมาอร่อยอร่อยโอ
ครับก่อนแล้วกินข้าวก่อนคร้ับกล้วยด้วยครับกล้วยด้วย
นะคะโอ้ ย
คร
น่ารักมัากนะคะ
บ
หุยหุยน้ำยาใหญ่ อะไรบอกว่าอร่อยมากกราบขอบพระคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะที่เมตตาละน้อย
คุณอย่างสูงนะครับขอบคุณคุณแม่วราลักษณ์ก่อนลูกขอบคุณครับลูกขอบคุณครับคุณแม่วราลักษณ์ก่อน
ขอบคุณแล้วลูกอ่ะ หุยแม่โมอยากกินด้วยบ่นุ่น
ครับ ครับก่อนลูก
โอ
คร้ับ
ยน่ารักมากนะ แม่โมบอกว่าพ่อพจน์ไม่ให้แม่โมกินเลยนะคะดูทางนี้ก็จะแกะไม่ทันแล้วนะคะ
ห่วงห่วงห่วง ห่วงห่วงห่วง
ห่วงนะคะ
ร้อย
ให้ละกินคนเดียวเลยค่ะบอก
ครับลูก
น่ารักนะคะเดี๋ยวให้พ่อพจน์อวยพรให้แม่ด้วยนะคะเพราะว่าแม่พาไม่อยู่นะคะ
ขอให้คุณแม่วราลักษณ์นะครับโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับที่มาทำบุญกับช้างตกงานทุกๆเชือกนะครับ
คุณ
ไม่ว่าหลานน้อยแหลมทองหรือว่าทางน้องพลอยนะครับอย่างไรก็ขอบคุณอย่างสูงครับคุณแม่วรานะครับขอร่ำมารวยยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ดูมือนะคะแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนแล้วครับก่อน
<laughs> ขอบคุณครับแล้ว อาจจะไปส่งต่อแล้วลูกเดี๋ยวมาเล่นมาเจอกันใหม่เนาะโอ้ยน่ารักนะคะ
นะครับก่อนครับ อีกครั้งนะลูกครับก่อนคร
วันนี้ก็ดีใจนะคะได้เป็นสะพานบุญให้แม่นะคะส่งส้มให้ช่องช้างที่
ับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ
คุณแม่ อยากมอบให้นะคะอาละน้อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะละน้อยเดี๋ยวกินกับพ่อพจน์นะ บ๊ายบาย ดูเดินไปหาพ่อพจน์นะคะถ้าจะอร่อยมากนะคะ แม่โมก็อยากกินแม่โมโอ้ยนะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายกินกับพ่อพจน์เด้อนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ก็มาถึงอาละน้อยโกกิแล้วนะคะ โกกิน้อยขอบคุณค่ะคุณแม่วราลักษณ์ก่อนลูก
ก่อนแล้วขอบคุณคุณแม่เดี๋ยวนี้สวยแล้ว
โอ้อาละโตขึ้นเยอะเลยนะคะไม่เจอกันนานนะคะ
คุณแม่สวยแล้วมา เดี๋ยวก่อน
งาก็ยาวขึ้นนะคะ
ครับขอบคุณครับผมก่อน
ขอบคุณครับก่อนลูก
สวยแล้ว
โอ้
แล้วขอบคุณนะ
ยกอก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 
เอาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
หยิบเอาเองเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวให้ทานเลย
ขอบคุณค่ะอุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
คุณปู่บอกว่าเดี๋ยวให้ทานเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
โอ้ยวัยรุ่นเดินตามเลยนะคะวัยรุ่น
โอ้
วัยรุ่นวัยรุ่นอยากกินมากนะคะ
สวยก่อนสวยให้คุณแม่ดูหน่อยทางโน้นทางโน้นทางโน้น
มีกวักด้วยนะคะเอีย กวักซับนะมอง เอานะคะน่ารักมากนะคะโกกิน้อยนะคะ น่าจะอร่อยมากนะคะอร่อยไหมลูก
ครับอร่อยมากเลยคุณแม่ครับ
ขอบคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะที่เมตตาอาระโกกิน้อยนะคะพร้อมซับนะคะ
มาอีกมุนมาอีกมุนอีก
กินเหมือนกันคุณแม่
เอาสวยสวยก่อนสวยก่อนครับผมเร็ว้
โอ ขอบคุณใหญ่เล
นี่
ยขอบคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะ
พุ่งหน่อย
ให้ทั้งควานให้ทั้งช้างนะคะกินนะคะ
ให้ทั้งช้าง
เดี๋ยวให้คุณปู่คุณย่าอวยพรให้นะคะ
ค่ะ
ให้คุณแม่นะคุณแม่ก็คิดถึงอาระนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่วราลักษณ์มากๆเลย
ก็ให้มอบส้มให้
ที่คิดถึงน้องพร้อมทรัพย์ไม่เคยลืมเลยนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำร่ำรวยรวยพระผู้ประคับคุ้มครองนะคะที่คิดถึงน้องพร้อมทรัพย์นะคะ
ครับผมเอาสวยๆให้คุณแม่ดูหน่อย
คุณแม่
ครับพุ่งหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะคุณแม่วราลักษณ์ได้เห็นแล้วก็
แม่ควานก็จะกินเหมือนกันนะคะ
น่าจะอมยิ้มเดี๋ยวคุณย่าจะชิมให้ดูนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ
ส้มนี้มาไกลเลยนะคะคุณปู่คุณย่ามาจากตลาดไทยนะคะ
ครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณแม่ครับผมขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ก็ส่งมอบมาให้นะคะ น้องช้างของเรานะคะ8 เชือกนะคะ8 เชือกเลยนะคะวันนี้คุณแม่ท่านก็เมตตานะคะให้อาละน้อยโกกิแล้วก็มีอาซีดอน้องเพชรด้วยทางนู้นนะคะไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะแม่ควานเขาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวให้พ่อควานไปตามนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสีดอน้องเพชรแล้วแม่ควานจ่วยนะคะมาแล้วนะคะไปไกลไม่ได้เด้อเพชรเราจะโยนนะคะ คุณพ่อไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้พ่อควานมาแล้วถึงป้อนให้นะคะ วันนี้ก็ส่งมอบถึงแม่ควานสาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แม่ควานสาอวยพรให้คุณแม่วราลักษณ์นะคะ
ค่ะก็
ที่เมตตาน้องเพชรนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะ ที่เมตตานะคะ น้องเพชรนะคะก็คือท่านก็เข้ามาเมตตาผลไม้ด้วยนะคะขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ
ใช่ จ้ะ
ก็ขอให้ท่านนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะแม่ควานไม่กล้าป้อนเด้อแม่เดี๋ยวให้พ่อควานมาก่อนเด้อนะคะดูน้องเพชรอยากกินแล้วแต่ว่าแม่ควานเดี๋ยวต้องรอให้พ่อควานมาเนาะเดี๋ยวให้ แม่ควาน ทำให้กินนะคะเดี๋ยวเราก็ได้รับมอบเรียบร้อยแล้วนะคะส้มอร่อยๆจากตลาดไทยเลยนะคะส่งมอบให้น้องเพชรแล้วก็กุกิน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ มอบให้กับคุณยายนวลจันทร์นะคะที่พอดีคุณย่าไม่อยู่ที่ยายนวลนะก็เลยมามอบให้ที่บ้านนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะ
กำลังกินข้าวคุณแม่ ค่ะขอบคุณค่ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะสุขภาพแข็งแรงจ้าขอบคุณค่ะ
มอบให้แล้วนะคะ คุณยายนวลนะคะเดี๋ยวก็ให้คุณย่าเป็นคนป้อนนะคะป้อนทั้งช้างป้อนทั้งคนเลยนะคะเดี๋ยวก็จะไปส่งต่อนะคะขอบคุณค่ะส้มให้กับฟ้าใสนะคะฟ้าใสอยู่นู่น
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากมายครับผมขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
นะคะ ส้มหวานๆนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ค่ะ ค่ะพ่อควานพูดไม่เก่งเด้อแม่ควานไม่อยู่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้พ่อควานจัดการให้ฟ้าใสได้ทานนะคะ ปุ้ยก็พามาดูนะคะตอนนี้ส่งมอบ ส้มหวานๆนะคะให้คุณแม่ เกือบครบแล้วนะคะเหลืออีกมะลิสานะคะเชือกเดียวนะคะ วันนี้ฟ้าใสก็ได้รับเรียบร้อยดูเด็กๆนะคะเด็กๆชิมดูสิเจมอร่อยไหม
ครับ
เจมชิมดูสิลูกส้มอร่อยไหม อันเนาะที่ไหน ยังไม่ได้กินเลยเนาะละ ชิมดูสิ มันแอมแอมแอมเลยใช่ไหม
ฮะ ได้กินด้วยเอา
อันดาชิมได้ลูก อุ้ยมาจากตลาดไทยเลยนะ
เจี๊ยบ
อุ้ยคือทำหน้าแบบนั้น แสดงว่าจะเปรี้ยวมากนะคะเพราะว่าเด็กๆกินลูกอมไปก่อนแล้วนะคะ <laughs> เนื้ออันดานะ
ครับแม่ก็อย่างนี้แหละ
เพราะว่าน้องๆกินลูกอมไปนะก็จะ เปรี้ยวๆหวานๆอมเปรี้ยวอมหวานนะเป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะอันนี้ก็สาธุบุญกับคุณแม่วราลักษณ์ด้วยนะคะ
หวานครับหวาน หวานอมเปรี้ยว
หวานหวานนะคะ
หวานอมเปรี้ยวครับ
ค่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็ส่งมอบเสร็จแล้วนะคะค่ะสวัสดี